ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน อืม เราฝึกตามหลักสติปัฏฐานสี่ ก็คือต้องเริ่มตรงที่ มีสติสัมปชัญญะด้วยความเพียรชอบ รู้กายก่อน รู้ที่กายก่อน นะ รู้กายเป็นทั้งภายนอก รู้กายเป็นทั้งภายใน และก็กายนี่รวมทั้งลมหายใจด้วย โยมสังเกตได้ไหม อ่าเอาว่าง่ายๆลองทดสอบดิเวลาโยมรู้กายเช่น อ่าลมหายใจปกติโยมจะไม่ค่อยรู้นะ พอไม่ค่อยรู้มันจะ มีคิดนิดๆคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ พอโยมมารู้กายที่เป็นลมหายใจยังไง หยุดคิดละเห็นไหม จริงป่ะ อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่มารู้กายแล้วมันว่าง ว่างจากสังขารความปรุงแต่งอันนี้เป็นผล อันนี้ดีโอเคนะ อ่าและอาศัยรู้กายแม้กระทั่งลมหายใจที่ละเอียดภายใน มันก็ยิ่ง ว่างจากความคิดแต่มันยังมีสัญญาหรืออุปาทานยังมีเขม่าความคิดก็ไม่เป็นไร อ่าเรารู้ตัวได้ว่าเรายังเป็นปุถุชนเราก็ต้องมีคิดมีนึกมีอะไรก็ธรรมดานะ เพราะนั้นเราฝึกรู้ตัวที่กายและลมหายใจ นะเป็นหลักเลยนะ แล้วพอรู้ตัวที่กายเราเห็นไหมว่าอ่า อวิชชาความไม่รู้อะไรความไม่รู้ก็คือไม่มีสติที่กายพอไม่รู้ว่านั่งนั่งคิดละเห็นไหม เห็นไหมอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร จริงไหม อ่าแต่พอ โดน ใครสะกิดหน่อย อ้าวเมอไปเมื่อไหร่ต้องสิบนาที เห็นไหมความคิด มันมันมันสลัดออกเลยเพราะว่ามีคนมาสะกิดอ้าวไปถึงเวลาไปกินข้าวหยุดคิดไหม หยุด เพราะนั้นไอ้ความไม่รู้ก็คือปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะจริงๆไม่ได้ลึกลับอะไรเลยปัจจุบันขณะที่กายก็ได้ นะอ่าแต่ที่แต่แทนที่จะให้คนต้องมาสะกิดตัวเองอ่ะเราก็หัดรู้ตัวทั่วพร้อมโอเคนะแต่รู้ตัวทั่วพร้อมอ่าบางทีสะกิดที่กายเนี่ยนะสะกิดนะ มันหลุดมันหยุดคิดเนี่ยมันหยุดปรุงแต่งนึกคิดอ่ะ แต่สะกิดที่กายมันรู้ตัวข้างนอกเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันหยุด หยุดหยุดอยากหยุดหยุดโมโหหยุดโลภมันยังมีค้างอยู่ มันต้องไปฝึกสะกิดข้างในใจเราอ่ะแต่นี่ใครจะไปสะกิดได้มือมันเข้าไปสะกิดไม่ได้ในใจ เราก็ต้องทำความรู้สึกตัวถึงข้างในให้รู้ตัว กายในกายทุกอย่างอาศัยฐานกายหมดเลยเพราะฐานกายจะทำให้ใจใจข้างในเนี่ยมันอยู่เหนืออารมณ์ โอเคนะไอ้กายข้างนอกเนี่ยพอคนสะกิดเนี่ยมันอยู่เหนือความคิดนะ แต่ถ้าเราสามารถรู้ตัวที่กายข้างในกายในกายเช่น คนเรานะ มีธาตุทั้งสี่นะ ถ้าเรา รู้จักอย่างน้อยธาตุสี่ก็พอละนะดินน้ำลมไฟอ่าสุขเอาว่าสุขภาพเป็นยังไงนะนะอ่าสุขภาพของเราเหนื่อยไหมสดชื่นไหมแข็งแรงไหม อ่าแต่พอบอกแข็งแรงไหมสดชื่นไหมตอนนี้มันเป็นวิญญาณธาตุละมันเป็นพลังชีวิตละใช่ไหม เพราะนั้นมันก็หนีไม่พ้นอ่ะคนเราประกอบด้วยธาตุทั้งหก นะดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุนะอากาศธาตุเราก็เห็นไหมว่าการที่หัวใจเรามีการเคลื่อนไหว อวัยวะทุกส่วนมีการเคลื่อนไหวบีบรัดขยายตัวหดตัว ก็เพราะว่ามันมีความว่างช่องว่างคั่นระหว่างอวัยวะทุกส่วน นะ เพราะนั้นพอเราเห็นการทำงานของอวัยวะในร่างกายได้นั่นน่ะเราเห็นความว่าง ความว่างที่มันกั้นอยู่ระหว่างดินน้ำลมไฟ มันไม่ได้ยากอะไรนะเพราะตามหลักแพทย์แผนโบราณเขาเรียกว่าช่องว่างโอเคไหม อ่าพอเรากำหนดรู้ดินน้ำลมไฟ ได้ปั๊บเราก็มาอ่าเรียนรู้ว่าคนเราไม่ได้มีแค่ธาตุทั้งสี่นะ มีธาตุห้าคืออากาศธาตุอากาศธาตุไม่ใช่ลมหายใจแล้วอากาศธาตุคือช่องว่าง ช่องว่างแม้กระทั่งลมหายใจเข้านะ มันก็หายใจเข้ามันมีหยุดนิดนึงก่อนหายใจออกตรงนั้นช่องว่างนั้นเขาก็เรียกว่าอากาศธาตุเหมือนกันเพราะนั้นอากาศธาตุไม่ใช่ลมนะลมคือวาโยธาตุนะ เพราะนั้นถ้าใครสติละเอียดนะตอนแรกเราหลวงพ่อไม่ได้สอนเราว่าอากาศธาตุเป็นช่องว่างนะ เราก็ยังกลืนกลืนไป ดินน้ำลมไฟแล้วรู้สึกลมละเอียดข้างในลมละเอียดแล้วเราก็นึกถึงว่าลมละเอียดจนกระทั่งมันเป็นอากาศเราก็ไปจินตนาการลมกองลมละเอียดเป็นอากาศเลยต้องมาสอนว่าไอ้กองไอ้ตรงอากาศธาตุมันไม่ใช่กองลมละเอียดอากาศธาตุก็คือพอเรากำหนดรู้ได้เนี่ยไม่ใช่ไปนั่งเพ่งมันนะเรารู้การทำงานของธาตุทั้งสี่รู้ได้ไหมได้หัวใจเต้นสม่ำเสมอแผ่วเบาชีพจร อ่าเรียกว่ามีจังหวะไอ้ตรงที่ทุกอย่างการทำงานร่างกายเนี่ย มันมีอากาศคือช่องว่าง นะเพราะนั้นเรามีสติแล้วแลแลเห็นตามความเป็นจริงโอเคไหมพอแลเห็น อากาศธาตุได้เราจะรู้สึกได้สดชื่นมีพลังชีวิตมีพลังรู้และโดยเฉพาะจะมีพลังรู้และรู้ตัวอันนั้นก็คือวิญญาณธาตุเพราะฉะนั้น คนเราถ้ามีถ้าจะฝึกเจริญสติมันก็ต้องฝึกเจริญสติตั้งแต่กำหนดรู้ได้ตั้งแต่กายข้างนอกขยับเคลื่อนไหว อ่าแล้วก็กายข้างในดินน้ำลมไฟแล้วก็กายข้างในที่เป็นการทำงานของร่างกาย กายข้างในที่เป็นการทำงานของร่างกายเราก็จะเห็นว่าในระหว่างการทำงานดินน้ำลมไฟมันมีมันมี มันมีช่องว่างทำให้อวัยวะต่างๆมันขยายตัวแล้วก็เหมือนเครื่องจักรทำงานไม่ปีนเกลียวกันได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการการที่เราฝึกมาเรียนรู้ในเรื่องอากาศธาตุวิญญาณธาตุเพื่อการพัฒนาสติเราให้มีให้มีความละเอียดคมชัดและมีสัมปชัญญะรู้ตัวถึงการทำงานร่างกายซึ่ง ถ้าไม่มีช่องว่างเนี่ยมันทำงานไม่ได้อวัยวะทุกอย่างมันเบียดกันหมดเข้าใจไหม แต่ตอนนี้พอเรารู้จักเห็นกายทั้งดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุอากาศธาตุพอเราเห็นได้นะมันจะเห็นขันธ์การทำงานของขันธ์ห้าได้ ได้ง่ายโอเคนะ เห็นเพราะว่าพอเรารู้ว่าอ๋ออันนี้คือความว่างพอเราเห็นเห็นเห็นดินน้ำลมไฟความว่างได้ไอ้ตรงความว่างที่มัน ขั้นกลางระหว่างการทำงานร่างกายเนี่ยสุดท้ายเราจะเห็นเห็นเป็นว่า ถ้าเรามองในแง่ว่าคนเราประกอบด้วย ขันธ์ห้ารูปขันธ์รูปขันธ์เราเห็นละความว่าง เวทนาสัญญาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้ก็เรียกว่าจิตแล้วกัน ไอ้จิตที่เกิดดับแต่ละขณะมีเวทนาอ่ามีใครไหมมีเวทนาพอใจแล้วไม่เคยหยุดมันพอใจก็ต้องมี พักหน่อยนะพอใจไม่มีหยุดนี่เหนื่อยนะเพราะนั้นไม่พอใจก็ต้องมีหยุดไหม ตรงที่หยุดนั่นน่ะเขาก็เรียกว่าช่องว่าง เข้าใจไหมอ่าช่องว่างหรือความว่างพอเห็นความว่างช่องว่างได้มันจะเห็นเกิดดับได้ง่ายเลยต้องมาเรียนรู้แต่นี่ถ้าเราบอกว่าเห็นช่องว่างความว่าง แล้วก็มีแต่ว่าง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  ยังไงเราลองเพิ่มความสัมปชัญญะข้างในดูสิ เพิ่มสัมปชัญญะข้างในตรงที่เห็นความว่างเนี่ยเราจะรู้ว่ามีอย่างน้อยก็ไม่ว่างมีอย่างน้อยก็คืออวัยวะทุกส่วน มันมีการไหวการพองการยุบมันการการขยับเนี่ยคือเราฝึกแล้วเราก็ต้องฝึกให้เป็นนะนะตอนนี้การที่เราจะเข้าไปสู่ความว่างเนี่ยก็เพื่อว่าเราจะได้เห็นการทำงานของธาตุทั้งสี่เพราะว่าในหลักแพทย์แผนโบราณถ้าแพทย์แผนโบราณเขาเอาแค่ธาตุห้านะอ่าถ้าทางพุทธศาสนาเอาธาตุหกนะอ่าธาตุห้าเนี่ยเขาก็จะเห็นได้ว่าอย่างเลือดเนี่ยอ่าคนเป็นความดันสูงความดันต่ำเนี่ยมันก็เกี่ยวกับช่องว่าง <laughs> ช่องว่าง นะคนไหนบางทีอ่าช่องอะไรช่องว่าง อ่าคนไหนที่แบบเลือดอะไรเลือดไหลออกไม่หยุดมันก็เกี่ยวกับว่าช่องว่างมากเกินไป <laughs> ในทางแพทย์แผนโบราณนะ เพราะนั้นวันนี้เราอย่าไปรู้กำหนดรู้ธาตุใดธาตุหนึ่งเยอะเกินไปนะอ่าคือไม่ใช่ไปชำเลืองถ้าชำเลืองมันจะไปดูแต่ละธาตุนะแล้วเราก็จะเผลอเพ่งเพ่งโดยที่ไม่รู้ตัวนะให้ใช้ กำหนดรู้รู้แลรู้แล้วมันมีเห็นเห็นแบบแลแล แบบลืมตาได้ตาดูหลวงพ่อแต่เห็นได้ไหมอ่าข้างในเนี่ยอวัยวะทุกส่วนทำงานเนี่ยมันมีความว่างสอดแทรกทุกส่วนเห็นได้ไหม เห็นได้ แต่ถ้าโยมจะบอกว่าไปดูชำเลืองความว่าง ความว่างวันนี้ก็เลย ได้ไม่ใช่วันนี้ที่ผ่านมาได้เคยสอนแล้วว่าไอ้ตรงที่โยมไปดูความว่างเนี่ยนะ ความว่าง ในจิตข้างในเนี่ยนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยในสติปัฏฐานสี่จิตตานุปัสสนาเขาให้ดูอาการ ดูอาการ ดูอาการด้วยสติรู้สึกตัวโกรธจิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะ จิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะดูด้วยสติรู้สึกตัวขณะที่ดูด้วยสติรู้สึกตัวมันจะมีความว่างเป็นผล อ่าความว่างเป็นผลความว่างเป็นผลนี่ไม่ใช่ช่องว่างแล้ว นะความว่างเป็นผลนี่มันจะสลัดตัวตน นะสลัดเปลือกตมออกไป อ่าเพราะนั้นไอ้วิชาเนี่ยมันต้องเรียนให้เข้าใจนะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วถ้าไม่เข้าใจโยมแยกไม่ออกนะแล้วโยมภาวนาด้วยตัวเองโยมก็จะหลงทิศทางได้ เพราะนั้นการที่เราสอนเนี่ยเราสอนเพื่อให้รู้ความรู้อ่าที่ถูกต้องนะอ่าบางทีความรู้ทางหลักวิชาการมันก็ต้องอาศัยปริยัตินำการปฏิบัติเหมือนกันนะ ถ้าฝึกแต่ปฏิบัติเราไม่รู้ปริยัติเลยเออแค่ความว่างแค่แค่อากาศธาตุเนี่ยมีใครรู้บ้างว่าอากาศธาตุคือช่องว่างกับความว่าง พวกโยมบางทีก็ไม่รู้ถ้าไม่ไม่ไม่ฟังหลวงพ่อ อ่าส่วนมากโยมก็นึกว่าอากาศธาตุอ่าคืออากาศใช่ไหมอ่าเพราะนั้นพอเราเห็นอากาศธาตุคือช่องว่างเนี่ย เราจะเห็นการทำงานของขันธ์ห้าได้ง่าย มันเหมือนทำงานแล้วไม่ปีนเกลียวกันเห็นไหม จริงไหม อ่าเพราะนั้นตรงเนี้ยเราต้องมีความรู้ที่ถูกต้องตามในพระไตรปิฎกนำการปฏิบัติเป็นเป็นแสงเทียนนะนำทางนะอ่าพอหลวงปู่กัสสปะเนี่ยท่านท่านบอกว่าอาจารย์ของท่านคือพระไตรปิฎก ท่านอ่านอ่านศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกแล้วมันจะไม่เนิ่นช้านะอ่าพุทธศาสนาเนี่ยแรกเป็นสิบแปดนิกายตั้งแต่ Early Buddhism ตั้งแต่สมัยแรก นะที่มีเถรวาทอย่างเดียวเลยนะ Early Buddhism ก็คือคำสอนเถรวาทคือคำสอนของพระเถระ แต่พอหลังจากพระเจ้าปรินิพพานไม่รู้กี่ร้อยปี กลายเป็นกี่นิกายจน สิบแปดนิกายนะหลวงพ่อจำได้ตอนสิบแปดนิกายนะเพราะนั้นแต่ยังดีที่ว่าคำสอนของพระเถระเนี่ย ในประเทศอย่างพม่าศรีลังกาไทยเนี่ย จะรักษาไว้ ส่วนถ้าโยม อยู่ญี่ปุ่นอยู่เกาหลีอยู่ประเทศอื่นจีนอย่างเงี้ย เขาจะ เป็นอาจาริยวาท มากกว่า มากกว่าที่จะมาศึกษา คำสอนของพระเถระคำสอนของพระเถระก็คือ พระพระพระมหากัสสปะ แล้วก็พระที่กี่รูปอะที่ทำสังคายนา ในยุคนั้นน่ะ แต่พอสังคายนาครั้งต่อไปตอนนี้มันเริ่มแตกนิกายเพราะนั้นตอนนี้เราก็ต้องรู้ว่าในเมื่อเรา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 อยู่ใน ประเทศไทยหรือ พูดง่ายๆอ่ะเถรวาทต้องรู้ว่าคำว่าเถรวาทคือคำสอนของพระเถระเขาจะเรียกว่าไม่ว่าโยมคือโยมจะสอนยังไงก็ได้ไม่เป็นไรแต่โยมจะต้องรู้ว่า คำสอนของพระเถระเถรวาทดั้งเดิมคืออะไร นะถ้าไม่งั้นแล้วโยมสอนสอนไป กลายเป็นอาจาริยวาทก็คือคนจะเริ่มฟังไม่อ่านพระไตรปิฎกละฟังอาจารย์คนนี้ฟังอาจารย์คนนี้ฟังอาจารย์คนนี้คิดว่าเออใช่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 มันก็อาจจะใช่นะแต่ว่าเราต้องตรวจสอบหน่อยคำสอนของพระเถระผู้ใหญ่นะซึ่งต้องรักษาถ้าไม่งั้นแล้วพุทธศาสนาไปไม่ถึง ห้าพัน ปีแน่ๆเลย ถ้าเถรวาทความสอนที่เถรวาทเราความว่างเป็นยังไงว่างแบบอากาศเป็นไงว่างสุญญตาเป็นไงเราแยกแยะไม่ได้นะอันตรธานเลยความสอนเนี่ยนะเพราะนั้นเราปฏิบัติก็ส่วนปฏิบัตินะ แต่ว่า เราก็ต้องรู้ว่าอะไรที่เป็นคำเป็นเป็นคำสอนของพระเถระ เราจะต้องเหมือนกับว่าประเทศไทยก็ต้องมีรัฐธรรมนูญใช่ไหมใช่ป่ะ <laughs> เป็นหลัก เพราะนั้นอันนี้จะทำให้ดำรงความเป็นชาติได้ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญเป็นหลักคนนั้นก็บอกอย่างนี้ถูกคนนี้อย่างนี้ถูกมันดำรงความเป็นชาติไม่ได้ นะพุทธศาสนาเหมือนกันรัฐธรรมนูญก็คือ Early Buddhism อ่าจนถึง สองพันห้าร้อย ปี เถรวาท ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลย <laughs> นะเหมือนเดิมไม่มีการแปรเปลี่ยนเลยนะอ่าส่วนถ้าแปรเปลี่ยนเราไม่ว่ากันเธอก็ต้องเรียกว่าเป็นมหานิกายเอ๊ะเป็นมหายานอ่าเพราะมหายานหมายถึงยานอันใหญ่นะ ยานอันใหญ่ที่เรียกว่า มีหลากหลายหลากหลายมุมมอง <laughs> แล้วแต่เอาหมดอะยอมรับหมดอะคนนี้จะว่าอย่างนี้อย่างนี้ได้ได้ถ้ามันถูกจริตเอาหมดอะมหายานแต่ถ้ามหายานแล้วไม่มีเถรวาทเขาจึงเปรียบเสมือนว่าพุทธศาสนาทุกวันนี้ ไปได้แบบ เหมือนกับนกโผบินด้วยปีกสองปีก มหายานกับเถรวาท ถ้าเถรวาทอย่างเดียว คนที่เขาอาจจะมีจริตที่เห็นต่างกันเขาก็เขาก็บอกไม่ใช่ของเขามันเป็นอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมอ่าอย่างนี้มันก็มันก็เหมือนกับว่า มันก็ไปไม่ได้สวยนะแต่ขณะเดียวกันถ้ามีแต่มหายานอย่างเดียว โอ้โหต่างคนต่างบินไม่ใช่สิบแปดนิกายเป็นร้อยนิกายเลยตอนเนี้ยพุทธศาสนาก็จะล่มสลายถูกไหม เพราะนั้นบางทีเนี่ย ไอ้ที่หลวงพ่ออธิบายเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้คิดเองหลวงพ่อศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็พิสูจน์ด้วยการปฏิบัติว่า คำสอนเถรวาทอากาศธาตุก็อย่างหนึ่งแปลว่าช่องว่างอากาศความว่างแล้วก็สุญญตาความว่างมันไม่ใช่ช่องว่างมันเป็นความว่างจากการละความยึดมั่นถือมั่นตัวกูของกูนะ เพราะนั้นตรงนี้มันเลยสำคัญอ่าเป็นพระก็เลยมีหน้าที่มีหน้าที่ที่จะต้องอธิบายโยมแต่ขณะเดียวกันก็โอเคยอมรับโยมเพราะว่า เพียงแต่ว่าโยมอย่าบอกว่าว่างแล้วนิพพานอย่างเงี้ยอย่างงี้ยังไงไม่ใช่หลวงพ่อองค์เดียวอ่าขนาดเดี๋ยวนี้ใครบอก อะไรเดี๋ยวนี้เรื่องขนาดอนาคามีนะอ่าอ่าบอกว่าอนาคามีอ่าเป็นอนาคามีมาเกิด ตอนนี้เป็นไงอ่าเหมือนกับตู่คำสอน อนาคามีจะมาเกิดได้ไงอนาคามีคือ non returner ใช่ไหมผู้ไม่กลับมาเกิดแล้ว โยมไม่รู้โยมก็ ใช้คำว่าอนาคามีและถ้า โยม ได้ศึกษาหน่อยอนาคามีคือผู้ที่ไม่กลับมาเกิดแล้วเพราะนั้นเราคือถ้าให้ดีนะโยมบอกตัวเองว่าเป็นโสดาบันดีกว่า นะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่รู้อาจจะผิดหลักคำสอนทางศาสนาก็ได้นะและการสอนเนี่ยโอเคถ้าจะบอกไปสอนไปสู่อริยะบุคคลก็สอนบอกอริยะบุคคลแต่อย่าเพิ่งไปบอกว่าไปถึง อ่าอนาคามีอรหันต์เอาแค่โสดาบันก็โอเคพอพอพอรับได้อยู่นะโสดาบันนะอ่าเพราะว่าโสดาบันนี้เราละสักกายทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนละวิจิกิจฉาละศีลัพพตปรามาสนะสามส่วนนี้นะอ่าเพราะนั้นเวลานั้นน่ะอ่าเราก็นับถือพระทุกองค์อ่ะนะอ่าเพราะว่าอริยะคำว่าอริยะตั้งแต่โสดาบันนี้ก็โหหาหาได้ยากแล้วก็น่าน่าเคารพนับถือมากนะไม่ใช่บอกว่า ต้องทำบุญกับพระอรหันต์อย่างเดียว อะไร หรือแม้กระทั่งสุปฏิปันโนพระที่มาบิณฑบาตพระที่เข้าสืบพระธรรมวินัยพอเราบอกว่าทำบุญกับพระอริยะไปแห่กันทำบุญแล้วก็ไม่ได้ดูแลพระที่ท่านแบบแบบกำลังศึกษาเล่าเรียนมันก็ไม่ดีกันมันก็ไปไม่ได้เหมือนกันเพราะนั้นสงฆ์นี้จึงเหมือนกับว่าตั้งแต่ สุปฏิปันโนเป็นต้นไปก็ถือว่าถ้าท่านปฏิบัติอยู่ในกรอบพระธรรมวินัยก็ใช้ได้แล้ว นะและโดยเฉพาะท่านต้องไม่สอน นอกกรอบพระธรรมวินัยนะ เอาละตอนนี้เราก็มาพูดถึงในพระธรรมวินัยของเรา เราแยกได้แล้วตอนนี้นะ ตอนนี้เราก็ มีสติ ในความว่างเนี่ยนะอ่า มันดีกว่าวุ่น อ่าว่างเนี่ยมันเหมือนว่าอ่า เราบางวันเนี่ยเราเครียดมากๆเลยนะเราอาจจะอ่า กำหนดรู้เข้าไปในความว่างเหมือนกับว่าเข้าสมาธิเร็ว แต่ไอ้สมาธิความว่างนี่มันไม่ใช่รูปฌานเพราะมันมันบอกอยู่แล้วว่าความว่างความว่างก็คือมันอรูปและจะไปเรียกว่ารูปฌานหนึ่งสองสามสี่มันไม่ได้เพราะนั้นเวลานั้นน่ะ หลวงพ่อเองมักจะไม่ค่อยพูดหรอกว่ามันเออ จะเป็นฌานเท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเอาว่าเข้าสมาธิแล้วกัน แต่โดยมากโยมมักจะพูดกันว่าอันนี้เป็นฌานนี้ฌานนี้หลวงพ่อก็บอกบอกว่าถ้าจะเป็นอ่าอะไรการสอนเนี่ยนะเรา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 แค่บอกว่าเป็นสมาธิเป็นเป็นเป็นอารมณ์สมาธิอารมณ์วิปัสสนาก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องไปฟันธงอะไรนะเพราะว่าเพราะว่า เราก็ยังไม่ถึง อะไรผลของการปฏิบัตินะและที่สำคัญเราจะได้ไม่ประมาทด้วยเตือนตัวเองด้วยว่าเออเราก็ฝึกไปเป็นปุถุชนฝึกให้มีศีลสมาธิปัญญาเนี่ยทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาสมาธิที่ถูกต้องทางพุทธศาสนาจะต้องเป็นสมาธิที่ถึงพร้อมด้วยวิปัสสนานะเช่นตอนนี้โยมดูหลวงพ่อเนี่ยนะ อ่าพอโยมมีสติอยู่กับปัจจุบันธรรมฟังหลวงพ่อ ตอนนี้ อวิชชาก็ดับไปชั่วขณะ ความคิดก็ไม่มีนะอ่าเพราะว่าโยมตั้งใจฟังมีสติรู้ตัวคำสอน นะเพราะนั้นคำว่าอ่าว่างเนี่ยว่างเป็นผลเนี่ยมันไม่ยากถ้าโยมทำความเข้าใจตรงที่โยมทำงานแล้วเม่อเม่อไปไงเม่อเม่อปั๊บคิดละอวิชชาเกิดสังขารเกิดใช่ไหมแต่พอโยมไม่เม่อมีสติรู้ตัวขีดเขียนทำงานพิมพ์ทำงาน อ่ามีสมาธิใจจดใจจ่ออ่าคำว่าโยมนั่งเพ่งนั่งดูงาน อ่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าใจโยมใจจดใจจ่อนะดูท่าทางเอาขยันมากเลยตั้งใจแต่ข้างในอาจจะมีอะไรในใจใครจะไปรู้สมาธิที่สำคัญก็คือ มาจากข้างในใจ concentration แต่นี่ภาษาไทยก็เรียกใจจดใจจ่อน่าจะตรงที่สุดนะอ่าเพราะบางคนบอกว่าไม่ต้องเพ่ง อ่าแต่ว่าไม่ต้องเพ่งอ่าแต่ใจต้องใจจดใจจ่อเอ๊ะไม่เพ่งแต่ใจจดใจจ่อเออเดี๋ยวก็ไปดูแล้วกันเพ่งเพ่งมันเพ่งด้วยตาเพ่งด้วยสมองเพ่งด้วยดูใจจดใจจ่อมันใช้ attention keep attention intention attention นะตอนเนี้ยแค่สมาธิเนี่ยตอนเนี้ยเราต้องมาทำความเข้าใจให้ถูกต้องเพราะหลวงปู่กัสสปะท่านเปรียบเหมือนกับนักจิตรกรวาดภาพเนี่ยนะ มือเคลื่อนเวลาโยมวาดภาพเนี่ยนะมือเคลื่อนแต่ใจไม่เคลื่อนนะ ใช่ไหม ใจไม่วอกแวกใช่ไหมเพราะนั้นไอ้ตรงที่ concentration เนี่ยท่านหมายถึงใจจดใจจ่อไม่วอกแวกนะอ่าแต่ตอนนี้ของโยมไม่เหมือนกัน อ่าลมหายใจเคลื่อนโยมก็ตามลมเคลื่อนตามลมถ้าเคลื่อนตามลมเขาเรียกว่าดูตามดูนะอันนี้ไม่ใช่ใจจดใจจ่อนะถ้าใจจดใจจ่อไม่วอกแวกลมเคลื่อนแต่ใจไม่เคลื่อน เข้าใจไหม <laughs> นะเพราะนั้นถ้าใจไม่เคลื่อนเนี่ย ตอนนี้ใจเขาจะรวมเป็นเอกคตา เป็นผู้รู้ผู้ดู เพราะนั้นเราอย่าเพิ่งไปถึงญาณถึงฌานอะไรหรอกเราเอาสมาธิตรงที่กายเคลื่อนใจไม่เคลื่อน และใจเป็นผู้รู้ผู้ดู นะเอาตามภาวะของเราก่อน เพราะตอนเนี้ยพอเราบอกว่าว่างใจเราเป็นแนบกับความว่างเองอันนี้มันเขาเรียกว่ามันไปแล้วมันไม่ใช่เคลื่อนไปแล้ว เพราะนั้นถ้าใจลมเคลื่อนกายเคลื่อนรู้ตัวขยับรู้ตัวเขาเรียกว่าสัมปชัญญะภายในซึ่งแต่ละคน ไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้ แต่ละคนเข้าใจในสัมปชัญญะภายนอกนะขยับรู้สึกตัวรู้สึกตัวเคลื่อนไหวรู้ตัวแต่รู้มันไปตามมือตามตามแขนตามเท้าหมดเลยนะเพราะนั้นไอ้ตรงที่รู้ตัวอันนี้คือรู้ตัวภายนอกรู้ตัวภายในกายเคลื่อนแต่ใจไม่เคลื่อน ใจเป็นผู้รู้ผู้ดูหรืออย่างน้อยใจก็รู้อยู่เห็นอยู่ รู้อยู่เห็นอยู่ถึงการทำงานร่างกายรู้อยู่เห็นอยู่กำลังกินนะแต่นี้โยมไม่ได้ผ่านกระบวนการของรูปอ่ารูปรูปฌานแต่ยังไม่ถึงฌานนะคำว่ารูปฌานไม่ได้ว่าโยมหลวงพ่อสอนไปถึงฌานนะรูปในนี้ก็คือกายานุปัสสนามีสติรู้ตัวที่กาย พอมีสติรู้ตัวที่กายเนี่ยมันเป็นฐาน ฐานที่จะทำให้โยมมั่นคง แล้วก็รู้ถึงเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เล่าเพียงพอสมควรเวลาเพราะตอนนี้ได้เวลาฉันเพลนะอ่าก็เอาเพียงแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่าน ตาอากายเคลื่อนใจไม่เคลื่อนตั้งมั่นอยู่ภายในนะว่างก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ปีติก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้โยมไปอยู่กับปีติเขาเรียกว่าใจมันเคลื่อนแล้ว <laughs> เข้าใจไหม แต่ปีติเป็นสิ่งที่ดีความว่างเป็นสิ่งที่ดีเพราะนั้นถ้าว่างหรือปีติสุข ใจไม่เคลื่อนใจก็รู้ทั้งว่างและยังมีไม่ว่าง ใจก็รู้ทั้งปีติและทั้งในลึกๆก็ยังมีทุกข์ <laughs> ถ้าใจไม่เคลื่อนนะมันจะรู้ทั้งภายนอกภายใน เพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจให้ถูกต้องเราจะได้เดินบนหนทางนี้ด้วยความ ไม่เนิ่นช้าเข้าสู่มรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ